สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ แล้วก็ขอโทษด้วยนะคะที่ของเนี่ยมันมาไม่ครบนะคะ อันนี้พี่ก็ไม่รู้จริงๆ มันสุดวิสัยนะคะ ด้วยความที่มันคงขายดีมั้งคะ มันถูกด้วยอะแล้วมันก็เป็นโปรโมชั่นแค่ใน Friday นะ มีสองอันนะคะ ใหม่ยังไม่ได้แกะเลย มันมาอย่างนี้ก็มาอย่างนี้นะคะ อยู่ในนี้แล้วสี่คนนะคะ เหลือแค่สี่คนก็มีโอลีฟมีมาริสากมลนาถนะคะ แล้วก็ลูกปัดนะสี่คน โอเค คนแรก ที่จะได้ไป ไม่ต้องรอเกอร์ นั่นคือ แทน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  มาริสานะคะ ยินดีด้วยชิ้นแรก number one มาดูชิ้นที่สอง เอาใหม่ มอง เอาแบบไม่มอง อันนี้ คนที่สองที่จะได้ไปนะ นั่นคือ กบหัว ลูกปัดนะคะ ก็จะเป็นลูกปัดกับ มาริสานะสองคนนะคะ ที่เหลือในนี้เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวจะคิดว่าแบบไม่มีชื่อหนูหรือเปล่า กมลนาถนะคะ ก็นี่นะอันสุดท้าย หนูโอลีฟนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะคะที่ให้รอเกอร์นะ แล้วยังไงพี่จะโอนเงินคืนให้นะคะ ก็ส่ง เลขบัญชีนะคะ แล้วก็ธนาคารอะไรนะคะ มาทาง inbox นะ แล้วก็จะโอนคืนให้นะคะ ถ้านะมันเอ่อโอนผ่านมือถือได้ก็จะโอนให้เลยนะคะวันนี้ เดี๋ยว สำหรับมาริสากับ ลูกปัดพรุ่งนี้จะส่งให้นะคะ ก่อนเที่ยง ก็ขอบคุณด้วยนะคะ แล้วก็ขอโทษด้วยนะ ยังไงก็ แต่คือสินค้าอื่น สินค้าอื่นมันก็ได้ปกตินะคะ คือไม่มีหมด แต่ว่าอันนี้คงแบบ คนซื้อเยอะมากอะเลยขาดสต็อกนะคะ ถ้าไงก็ฝาก Facebook อีกอันด้วยนะคะ อันที่เป็น ของขาย Friday กับมิทีนะคะ ว่างๆก็เข้าไปดูนะ มีแคตตาล็อกออนไลน์ <laughs> ฝากร้านขายของด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ขอโทษด้วยนะ